มากันที่สาวเสียงทรงพลังและสาวน้อยเสียงใสกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลินทองรักค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่ะวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาลูก
กราบเท้าย่าโมค่ะ เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามมิน บัดนี้ล้านมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพงา
อืม หลานร้องจบหนู